ป้าพ่อแม่พี่น้องเบิ้งอึ่งไข่เบิ้งตัวนี้ให้จ้า อู้ สวัสดีค่ะไอ้ดาชไมมาแล้วมาเนมไปไวมาเนมไปวานมาในชำรานทำไปที่แล้วนะจ้าสวัสดีจ้า วันนี้อีหลาสมัยมาพบเป็นเมนูพื้นบ้านเฮากับประจักษ์ตาปูงา มาฝันมาตอนอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้เมนูบ้านเฮาจ้าเมนูต้มอึ่งจ้า ต้มอึ่งไข่จ้ะมีแต่ตรงเมื่อม แต่ว่าคลิปนี้อีหลาต้องขอโทษขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องที่บ่กินอึ่งด้วยจ้า อาหารพื้นบ้านนี้พ่อแม่เพื่อนพากินมาจ้าเป็นอาหารพื้นบ้านอีหลากินได้อยู่จ้า ได้นำมาฝากพ่อตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ขออภัยหลายๆเด้อคนที่บ่กินจ้ะ มันอีหลามาเอาแก้ว เอาแก้วมาจำน้ำจำมื้อนี้ กับข้าวเหนียวด้วยจ้า เฮ้ยพอแล้วน้ำยาหน่อยจ้ะ อีหลาต้องขออนุญาตกินเขากันด้วยจ้ะ ไม่ได้จับพ่อแม่พี่น้องจ๋า กินข้าวนำอีหลาสมัย แม่น้องต้มอึ่งต้องมีข้าวเหนียวด้วยจ้ะ ต้มเทศแบบบะขามอ่อนแล้ว เบิ่งเลยจ้ะไม่ตะตุงอะมาม นี่อึ่งไข่จ้า นี่จ้ะอึ่งไข่ไม่กินอึ่งแล้วจ้า ขออนุญาตด้วยจ้ะ อืม อืม ลุงอาม่าผู้ดีด้วยจ้ะ เพื่อดีขนาดเลยจ้า นี่จ้ะแก้ว อืม อืม แซ่บ ป้าพ่อแม่พี่น้องเบิ้งอึ่งไข่เบิ้งตัวนี้ให้จ้าเป็นไข่หลายขนาด ทั้งมันมันเป็นจะแซ่บอีหลีตัวนี้ ขออนุญาตได้จ้ะ อืม มีหอนมันจ้ะ อืม ผู้ใหญ่เพิ่นสิกินกระดูกนำเลยจ้ะ อีดายังบ่แหลก อุ้ยมึงจะจับปิดตรงงามๆ อึ่งไข่นอกก็ดูจ้าหากินยากยาก อู้มึงตัวนี้เลยจ้ะตาสะอ่อนแน่นอน อืมจับไปเลยจ้ะ เขาอยู่จ้ะ เปื่อยดีขนาดจ้ะ อีหลายังบ่ค่อยแหลกเลยจ้ะก็สิกินอยู่ซีนมันก่อนยังบ่ทันแหลกจ้ะ แซ่บเลยจ้ะจ้ะมื้อนี้เมนูต้มอึ่งอาหารอีสานบ้านเฮาผู้ใดที่บ่ทันเคยกินก็ลองชิมเบิ่งนะจ้ากินได้อยู่จ้าแซ่บแซ่บบ่คาวจ้าหอมสมุนไพรแซ่บอีหลีเด้อจ้า มื้อนี้อีหลาสมัยอิ่มแล้ว นำเสนออาหารเมนูบ้านเฮาจ้า มื้อหน้าสิเป็นคลิปหยังฝากติดตามอิหล่าสไมล์เลยนะจ้า ตามช่องทางนี้เลย ขอบคุณค่ะที่เขามาเบิ่งอีหลาฝากติดตามอิหล่าสไมล์เลยจ้าบ๊ายบาย